สวัสดีครับผม Airria24 Channel นะครับที่กลับมากันแล้วสำหรับการรีวิวกันดั้มดึกของเล่นของเจ๋งอีกเช่นเคยกันนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้จะบอกว่าฝุ่น PM 2.5 ก็กลับมาอีกแล้วก็ขอให้ทุกคนหรือน้องๆหนูๆเพื่อนๆอะไรเนี่ยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเวลาไปทำงานหรือไปออกไปไหนเนี่ยใส่แมสกันทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้ฝุ่นกำลังค่อนข้างที่จะกลับมาแต่ตอนนี้รู้สึกว่าฝุ่นก็กลับมาเป็นสภาพปกติแล้วไม่หนักเหมือนตอนเมื่อวานคือหนักมากก็คือวันพฤหัสที่ผ่านมาคือหนักมากวันนี้ผมถ่ายวันศุกร์นะวันพฤหัสที่ผ่านมาคือหนักมากนะครับจนแบบโอ้โหผมออกไปข้างนอกคือรู้สึกว่าแสบคอแสบปากแสบหน้ามากเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอ่ะวันนี้จะเป็นการรีวิวกันดั้มงาน Entry Grade อีกแล้วนะครับจะเป็นงาน Entry Grade ตัวหนึ่งที่ผมแนะนำว่าตัวนี้คนหลายคนน่าจะรู้จักกันดีแล้วถ้าใครเป็นแฟนแบบตัวยงของกันดั้มน่าจะรู้จักกันดีนะครับผมโอเคก่อนจะไปดูว่าผมจะรีวิวตัวอะไรนั้นก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคอยากจะรู้ว่าเป็นตัวอะไรใช่ไหมคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมว่าวันนี้ผมจะรีวิว Entry Grade ตัวอะไรนะครับผมไปวู้ โอเคมาแล้วครับผมวันนี้ผมจะรีวิวเจ้าตัวนี้ครับ นี่เป็น Entry Grade Strike Gundam หรือ GAT-X105 Strike Gundam มันเองนะครับเป็นงาน Entry Grade นะครับประมาณนี้ก็จะเป็นหน้ากล่องก็จะทรงประมาณนี้ก็จะเป็นตัว Strike Gundam นะครับนี่หน้ากล่องก็จะประมาณนี้เป็นงาน Entry Grade นะครับ1:144นะครับงานนี้น้องๆหนูต่อได้นะครับตรงนี้ผมชอบต่องานนี้เพราะว่าต่อง่าย <laughs> ต่อง่ายดีนะครับโดยหน้ากล่องก็จะประมาณนี้ก็จะเหมือนเดิมเลยไม่ต้องใช้กาวไม่ต้องใช้ครีมตัดนะครับไม่ต้องทำสีแล้วก็ไม่มีสติกเกอร์ครับตัวนี้ไม่มีสติกเกอร์นะครับอันนี้ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับก็จะแบ่งแยกมาชัดเจนนะครับว่าสีไหนทำจำนวนอะไรเดี๋ยวมาดูในคู่มืออีกทีหนึ่งนะครับก็ตัวนี้ก็จะเหมือนเดิมเลยไม่ต้องตัดแค่หักแล้วก็ติดได้เลยนะครับเป็นงานสำหรับเหมาะสำหรับคนน้องๆหนูๆผู้ใหญ่คนไหนที่อยากต่อเริ่มต่อก็ต่อได้เหมือนกันครับจะไปซีเรียสครับอยากต่อตัวไหนก็ต่อไปเลยครับใครจะว่าอะไรก็เรื่องของเขานะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านข้างของกล่องนะครับอันนี้จะเป็นด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะก็จะเป็นตัว Strike Gundam 2ฝั่งนะข้างหน้าด้านหลังนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่260 บาทหรือถ้าร้านไหนถูกกว่าก็อาจจะไปดูร้านนั้นก็ได้นะครับบางร้านก็อาจจะขาย204 205อะไรก็ว่าไปนะครับโอเคมาเรามาดูในกล่องกันดีกว่าครับผมในกล่องก็จะมีทั้งหมด1ถุงนะครับ2ถุงเท่านั้นเองนะครับไม่มีเยอะไปกว่านี้อีกแล้วนะครับต่อไปจะเป็นคู่มือการประกอบนะครับคู่มือการประกอบก็แยกมาอย่างชัดเจนครับหัวสีแดงลำตัวสีน้ำเงินแขนสีเขียวช่วงสะโพกสีชมพูนะครับช่วงขาก็สีม่วงเหมือนเดิมแยกสีออกมาเรียบร้อยนะครับข้างในกระดาษในคู่มือก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะมีทั้งหมด4แผงหลักๆนะครับผมโดยนี้จะไม่มีสติกเกอร์นะครับสำหรับ Strike Gundam ตัวนี้นะครับดูท่าทางก็น่าจะไม่ต่อไม่ยากเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะมีแผงอะไรกันบ้างครับโอเคมาเรามาเริ่มต้นกันที่แผง A1 A2 เลยเพราะแผงมันประกอบกันมาอย่างนี้เลยนะครับผมแผง A1 ก็จะเป็นนี่นะครับนี่จะเป็นสีเทานะครับเป็นเหมือนชิ้นส่วนโครงในนะครับส่วน A2 จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีแยกต่างๆออกมาได้ชัดเจนนะครับโดยแผงแรกก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะเป็นแผงติดรวมมาเลยนะครับต่อไปแผง A4 A3 นะครับผม A3 A4 นะครับก็แผงกระดาษแห่นะครับผมก็จะเป็นชิ้นส่วนโครงในแล้วก็จะเป็นชิ้นส่วนของโล่แล้วก็ช่วงเท้านะครับช่วงปลายเท้าแล้วก็จะเป็นอาวุธของเขาจะเป็นปืนนะครับประมาณนี้นะครับไป B1 ครับ B1 ก็จะเป็นชิ้นสีขาวล้วนเลยนะครับก็จะเป็นช่วงกรอบหน้าแล้วก็ขาของเขานะครับก็จะเป็นช่วงกระโปรงหน้าช่วงขาช่วงเอวอะไรว่าไปนะครับต่อไป แผง B3 B4 ก็จะเป็นชิ้นส่วนของโล่แล้วก็ช่วงขานะครับช่วงขาช่วงเท้าประมาณนี้นะครับสำหรับแผงนี้นะครับต่อโอเคทั้งหมดก็จะมี 1 2 3 แล้วก็ 4 แผงตัวนี้น่าจะมีตัวนี้มีแค่ 4 แผงเท่านั้นนะครับแล้วก็ 1 คู่มือนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ก็เขาให้ครบมาตามจำนวนที่เขาบอกไว้นะครับโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าตัวนี้ต่อมาแล้วมันจะใช่แค่ไหนนะครับผมไปวู้เอาละครับผมนี่ก็ต่อเสร็จไปที่เรียบร้อยสำหรับเจ้า Strike Gundam ในงานของ Entry Grade นั่นเองนะครับผมโดยตัวนี้ผมจะบอกว่าตัวนี้ต่อไม่ยากเลยต่อง่ายมากและต่อเร็วมากเลยนะครับผมว่าเผลอๆตัวนี้ต่อเร็วกว่า X78 ที่เป็นงานของ Entry Grade อีกนะครับผมเพราะว่าโดยรวม detail อะไรมันไม่ค่อยเยอะและไม่มีสติกเกอร์ด้วยนะครับโดยในกล่องจะมีอะไรมาบ้างเอ่ยก็มีแค่อาวุธปืนนะครับนี่อาวุธปืนให้หนึ่งอันไรเฟิล1อันนะครับแล้วก็ shield ให้1อันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของปืนก่อนละกัน นะครับรายละเอียดของปืนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับปืนก็จะdetail ก็จะประมาณนี้นะครับก็ระดับเข้ากับ high grade เลยครับไปทำสีตัดเส้นทำอะไรเพิ่มได้หมดเลยนะครับอยากจะไป custom อะไรได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชิ้นของโล่ครับชิ้นของโล่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเป็นชิ้นสีแดงขาวเหลืองตัดกันนะครับผมประมาณนี้ นี่นะครับผม โอเคด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ก็ detail หายมาให้นิดนึง นะถ้าเป็น high grade ตัวนี้มันขยับออกมาได้นะแต่ว่าเป็น entry grade มันเป็นแบบนี้ก็โอเคแล้ว นะครับผมอ่ะนี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนของโล่เขานะครับอาวุธเขามีแค่นี้เลยในกล่องครับโอเคเรามาดูตัวหุ่นกันดีกว่าครับตัวหุ่นก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะหุ่นก็จะประมาณนี้ผมขอขยับกล้องนิดนึงนะครับผมเพื่อให้ความเห็นชัดเจนอันนี้ก็จะเป็นที่ติดโล่ครับที่เวลาโล่มาจะติดแบบนี้ก็จะเป็นอาวุธที่เอาไว้กันอาวุธนะครับประมาณนี้โอเคนี่โดยรวมทั้งตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมขอขยายกล้องนิดนึงอ่ะนี่โดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่นะ detail อะไรก็มีเยอะในระดับหนึ่งครับมางานของ Entry Grade นะครับอ่ะโอเคเรามาดูรายละเอียดของหน้าก่อนรายละเอียดของหน้าก็จะประมาณนี้นะครับโดยส่วนของลูกตาก็จะเป็นชิ้นส่วนไม่ใช่เป็นสติกเกอร์เป็นชิ้นส่วนเลยนะครับส่วนตรงปากนี่ผมตัดเส้นเอาเองนะครับไม่ได้เขาไม่ได้มีสีดำมาให้ ครับนี่ช่วงหน้าอกก็จะประมาณนี้นะครับกระโปรงนะครับนี่ช่วงขาตัวนี้จะไม่มี light beam saber มาให้นะครับจะเป็น lightsaber ซะแล้วนะครับผมอ่ะโอเคนี่ก็จะเป็นส่วนหัวครับส่วนหัว detail ก็จะดีแล้วแต่ดูมาดูจุดขยับกันดีกว่าเริ่มต้นที่หัวขยับได้ขึ้นลงประมาณนี้นะครับขึ้นลง มานี้หมุนได้ประมาณ ในระดับหนึ่งนะครับถ้าหมุนสุดก็จะติดนิดนึงนะครับก็จะติดติดขัดๆหน่อยก็หมุนได้ประมาณนี้นะครับหมุนได้สุดก็ประมาณนี้ นะครับถ้าหมุนรอบทิศก็จะติดติดขัดขัดข้างๆข้างล่างนะครับผมต่อไปหัวไหล่หัวไหล่ก็จะขยับได้ประมาณนี้นะครับนี่หัวไหล่ตรงช่วงแขนก็จะกางได้ประมาณนี้นะครับหัวไหล่ผมจะขอบอกว่าหัวไหล่ตัวนี้แน่นมากนะครับเห็นไหมแน่นจริงๆแน่นจนขยับตามแขนลงมาเลยนะแน่นจริงๆนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นแขนข้อพับจะหมุนจะพับได้ขนาดไหนนี่พับได้สุดเลยครับเกือบถึงหัวไหล่นะครับส่วนข้อแขนฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ไม่ติดอะไรครับลื่นลื่นปื้นลื่นปื้นครับสำหรับเจ้า แขนของทางฝั่งตัว Strike Gundam นะครับผมต่อไปช่วงเอวช่วงเอวหมุนได้ประมาณนี้ครับเอวหมุนได้รอบทิศเลยนะครับช่วงสะโพกนี้ก็ขยับได้นิดๆหน่อยๆนะครับนี่ขยับได้นะครับประมาณนี้ ก็จะหลวมๆหน่อยนิดนึงนะครับส่วนกระโปรงหน้านี้ก็เปิดได้นะครับส่วนขา ก็เป็นได้ step เดียวนะครับนี่เป็น step เดียวเลยนะครับสำหรับการขยับหัวเข่านะครับข้อต่อค่อนข้างที่จะแน่นนะครับแน่นกว่า V Gundam อีกนะครับผมอันนี้เขาขยับได้ประมาณนี้นะครับผมส่วนขากางได้ขนาดไหนขากางได้ประมาณนี้นะครับถ้ากางสุดมันก็จะหลุดแบบนี้นะเริ่มหลุดแล้วนะครับก็กางได้ไม่สุดนะครับเพราะว่ามันจะติดตรงช่วงกระโปรงข้างเลยทำให้ ตัวหุ่นขยับได้ไม่อย่างไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่นะครับตรงนี้มันจะค่อนข้างที่จะแน่นมันเลยจะขยับได้แค่นี้ นะครับผมอ่ะกระโปรงข้างตัวนี้ขยับได้ หัวเข่าเยอะดูไปแล้วเนาะต่อไปเรามาดูตรงช่วงข้อเท้าครับข้อเท้าก็จะหักได้ประมาณนี้นะครับข้อเท้าหักได้ประมาณนี้เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับนิดๆหน่อยๆ นะฝั่งนี้ก็เหมือนกัน อ่ะจุดขยับโดยรวมมีประมาณนี้จะบอกว่าตัวนี้ข้อต่อค่อนข้างที่จะแน่นทุกจุดเลยนะครับมีแค่บางจุด เล็กๆน้อยๆที่อาจจะยังไม่แน่นจนเกินไปอาจจะยังไม่ค่อยแน่นพอนะแต่ว่าโดยรวมนั้น perfect เลยครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต่อกันดั้มแล้วอยากได้ข้อต่อแน่นๆแบบไม่ต้องอะไรเยอะตัวนี้ผมบอกว่าตอบโจทย์เลยนะสำหรับเจ้า Strike Gundam นะครับผม detail รายละเอียดนี่ค่อนข้างที่จะดีเลยเทียบกับ High Grade ได้เลยนะครับผมแต่ว่า ก็จะมี detail บางจุดที่ยังด้อยกว่า High Grade เพราะว่านี่มันคืองาน Entry Grade นะเป็นงานของสำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับผมสำหรับคนที่เริ่มต่อกันดั้มอยากได้แบบระดับ High Grade แต่ยังไม่กล้าที่จะเริ่มต่อ High Grade ก็เลยต่องานประมาณนี้ก่อนก็ได้เพราะว่ามันงานมันต่อง่ายครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมก็สำหรับโดยรวมสำหรับเจ้า Strike Gundam ตัวนี้ผมแนะนำว่าใครอยากลองซื้อมาต่อก็ซื้อมาต่อกันได้เลยผมแนะนำว่าตัวนี้ดีมากข้อต่อแน่นมากนะครับผมแล้วก็ต่อไม่ยากเลยสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต่อกันดั้มหรือใครที่อยากหาเวลาว่างแล้วไม่มีอะไรทำก็อยากต่อเล่นๆขำๆก็ตัวนี้ซื้อมาต่อได้ราคาอยู่ที่200กว่าบาทนะครับแล้วแต่ร้านที่จะบวกค่าอะไรก็ไปนะครับผมโดยรวมก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า Strike Gundam ครับก็อย่าลืมนะครับว่าเวลาเดินทางไปไหนหรือ ไปข้างนอกก็ตามพยายามใส่แมสบ่อยๆนะเพราะว่าตอนนี้ PM 2.5 ก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับน้องๆหนูๆเพื่อนๆทุกคนนะครับโดยรวมตัวนี้ผมแนะนำถ้าใครอยากจะลองแบบต่อกันดั้มแบบง่ายๆไม่ยากแล้วก็ข้อต่อแน่น detail ดีนะผมแนะนำตัวนี้เลย Strike Gundam นะครับผมอ่ะโอเคทั้งหมดของผมก็จะประมาณนี้นะผมใครชอบอย่าลืมกด Like นะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคนี่ผมกับเจ้า Strike Gundam ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับฟู
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?